รอบวันทันข่าววันนี้อยู่กับดิฉันจิตติมาคงชงค่ะ ศบทก.สรุปนะคะหลังจากเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ค่ะไทยเรายังคงรักษาได้ทั้งหมด 11 พื้นที่ค่ะพร้อมบอกให้ประชาชนนะคะอาจจะต้องอดทนรออยู่ที่ศูนย์อพยพก่อนเพราะว่าสถานการณ์นะคะยังไม่นิ่งค่ะพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะในฐานะโฆษกศบทก.แถลงผลการประชุมนะคะโดยบอกว่าจากข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาหลังเที่ยงคืนนะคะซึ่งไทยเราเนี่ยถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่ะแต่เราก็พิสูจน์ทราบได้ว่ากัมพูชาเขามีการละเมิดข้อตกลงนะคะซึ่งมันคือการทำลายความเชื่อมั่นที่มีต่อกันในฐานะประเทศเพื่อนบ้านค่ะนอกจากนี้ตามข้อมูลพบว่าฝ่ายกัมพูชาเขาใช้โบราณสถานเป็นโล่กำบังค่ะนี่เป็นการละเมิดพันธกรณีคุ้มครองทางวัฒนธรรมของสหประชาชาติภายใต้อนุสัญญาของยูเนสโกซึ่งสิ่งเหล่านี้ปรากฏชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นการละเมิดและไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ศบทก.ก็เลยขอประณามการกระทำของทหารกัมพูชาค่ะส่วนการสรุปสถานการณ์การปะทะในพื้นที่ระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ไทยเราควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด 11 พื้นที่ค่ะคุณผู้ชมภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายแนวเขตแดนช่องบกปราสาทโดนตวนสันตะโสมช่องจอมสายตะกูพระวิหารและก็พลานยาวค่ะในขณะที่นางมารตีนาลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเองนะคะก็ย้ำกันอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วการหยุดยิงมันคือจุดเริ่มต้นสำคัญที่เราจะเดินหน้าลดความตึงเครียดระหว่าง2ประเทศนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ก็คงต้องขอให้กัมพูชาดูแลคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาค่ะเช่นเดียวกับไทยเราก็จะดูแลคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเหมือนกันแล้วก็คงต้องขอให้ประชาชนนะคะอดทนอยู่ที่ศูนย์พักพิงกันก่อนค่ะจนกว่าสถานการณ์จะสามารถควบคุมได้ถึงจะให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเพราะตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างเปราะบางค่ะจากนี้ต่อไปนะคะไทยต้องการเห็นความจริงใจของกัมพูชาในเรื่องของการหยุดยิงการโจมตีโดยเฉพาะต่อพลเรือนและก็ย้ำนะคะว่าการดำเนินการทุกอย่างของรัฐบาลให้ความสำคัญกับการรักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนบนผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญค่ะ ไปดูสรุป 7 ข้อนะคะที่แม่ทัพภาคที่ 2 ได้คุยกับผบ.ฝั่งของกัมพูชานะคะทั้งเรื่องของการห้ามยิงนะคะการเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือการอยู่ในจุดที่ตั้งเพื่อไม่สร้างความหวาดระแวงเพิ่มเติมระหว่างการรอประชุม GBC ในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ค่ะ จากการหารือกันนะคะเมื่อตอนประมาณ 10 นาฬิกาค่ะระหว่างพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยแล้วก็พลเอกโปเฮงผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 กัมพูชาค่ะข้อสรุปที่เราตกลงร่วมกันตอนนี้ก่อนนะคะมี 7 ข้อคุณผู้ชม 1. หยุดยิงเด็ดขาดค่ะ 2 ฝ่ายตกลงที่จะต้องหยุดในทุกพื้นที่ที่มีความขัดแย้งนะคะเพื่อยุติการปะทะและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับกำลังพลและก็ประชาชนค่ะ 2. คุ้มครองประชาชนเน้นย้ำถึงมาตรการคุ้มครองพลเรือนค่ะโดยเฉพาะไม่มีการยิงโจมตีหรือการดำเนินการใดๆที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชายแดนนะคะ 3. งดการเสริมกำลังห้ามมิให้มีการนำกำลังทหารยุทโธปกรณ์เข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่พิพาทป้องกันการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์ค่ะ 4. ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังค่ะคือตกลงกันว่าจะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลภายในพื้นที่ชายแดนที่อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะหรือว่าเป็นการเพิ่มความตึงเครียดค่ะ 5. อำนวยความสะดวกเรื่องการส่งกลับทั้งสองฝ่ายจะให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ในการส่งกลับผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์การปะทะค่ะนี่เป็นการแสดงออกซึ่งมนุษยธรรมและบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ 6 คือตั้งชุดประสานงานเฉพาะกิจเพื่อจะแก้ปัญหาในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพก็คือจะมีการตั้งคณะทำงานประสานงานฝ่ายละ4คนค่ะจะทำหน้าที่ในการสื่อสารและก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าและ 7 ค่ะรอการประชุม GBC ซึ่งข้อตกลงทั้งหมดที่มีการหารือกันไปในระดับแม่ทัพนี้นะคะจะถูกเอาไปเสนอและพิจารณาอีกครั้งในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ค่ะซึ่งจะเป็นการประชุมที่สูงกว่านะคะระหว่างไทยกับกัมพูชากำหนดไว้ 4 สิงหาคม 2568 ค่ะเพื่อให้ข้อตกลงที่เล่ามาสักครู่นี้นะคะได้รับการรับรองและมีผลบังคับใช้ในระดับนโยบายของทั้งสองประเทศค่ะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจวันนี้หลังการประชุมครม.ค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์มีการแถลงข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะโดยบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเราได้ส่งหนังสือประท้วงไปยังประธานอาเซียนนะคะคืออันวาอิบราฮิมค่ะส่งหนังสือไปถึงสหรัฐอเมริกาและก็ส่งหนังสือไปถึงจีนด้วยค่ะซึ่ง3ประเทศนี้เขาเป็นสักขีพยานในการเจรจาหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมค่ะเพื่อให้ประเทศเหล่านี้ได้รับทราบนะคะว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงเป็นเหตุแห่งความไม่ซื่อตรงไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจนซึ่งตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลทำคือให้ทุกเหล่าทัพตรึงกำลังเอาไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อรักษาอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยของประชาชนอย่างเต็มที่ซึ่งจะไม่ยอมให้อธิปไตยของไทยเนี่ยถูกล่วงล้ำเป็นอันขาดค่ะ ไปดูกระทรวงสาธารณสุขสรุปยอดการสูญเสียกันบ้างค่ะเป็นพลเรือน 15 รายบาดเจ็บ 53 รายนะคะซึ่งตัวเลขของผู้เสียชีวิตค่ะมีนักเรียนอยู่ในนั้นด้วยถึง 5 คนเลยค่ะขณะที่กำลังพลของเราสูญเสียไปแล้วตอนนี้ข้อมูลยืนยัน 14 นายค่ะ ดร.นายแพทย์วรสโชติพิทยสุนันท์โฆษกกระทรวงสาธารณสุขสรุปข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบฝั่งพลเรือนค่ะประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ข้อมูลนี้ตอน 11 นาฬิกานะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะคะยืนยันพลเรือนเสียชีวิต 15 คนค่ะบาดเจ็บสาหัส 12 คนบาดเจ็บปานกลาง 12 คนและบาดเจ็บเล็กน้อย 13 คนค่ะซึ่งการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นมา 1 คนนะคะก็คือที่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้แอดมิด 14 คนยอดรวมกลับบ้านได้แล้วนะคะ 11 คนค่ะขณะที่ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.นะคะบอกว่าในที่ประชุมมีการหารือถึงสถานการณ์ชายแดนนะคะที่สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีนะคะซึ่งสพฐ.มีการสรุปได้รับรายงานจากเขตพื้นที่ว่ามีนักเรียนได้รับบาดเจ็บ3คนและเสียชีวิตถึง5คนค่ะซึ่งในส่วนของนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้อาการหายดีเป็นปกติแล้วนะคะหลังจากนี้คงต้องมีการปรับการเรียนการสอนเป็นการเรียนออนไลน์ไปก่อนค่ะคุณผู้ชมขณะที่กองทัพก็อัปเดตความสูญเสียของทหารเหมือนกันนะคะยืนยันว่าเสียชีวิตเพิ่มมาอีก3นายค่ะก็ต้องขอสดุดีกับกำลังพลผู้เสียชีวิตด้วยนะคะตอนนี้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งหมด 14 นายค่ะโดยการสู้รบ 28 กรกฎาคมกำลังพลที่สูญเสีย 3 นายนะคะคือจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายค่ะสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 ค่ะจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ะและพลทหารธีรยุทธ์กระจ่างทองสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 ค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำรวจไซเบอร์ค่ะเดินหน้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันต่อนะคะหลังจากที่มีคนไทยประมาณ 200 คนค่ะเปลี่ยนใจขอกลับไปทำงานในฝั่งของกัมพูชานะคะหลังจากที่เรามีเจรจาเรื่องของการหยุดยิง วันนี้ค่ะ 29 กรกฎาคม 2568 พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยค่ะว่าการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ตำรวจไซเบอร์ยังคงดำเนินการต่อเนื่องนะคะก็ขยายผลดำเนินคดีกับผู้รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นบอสชาวจีนเจ้าของตึกหรืออาคารเป็นที่ตั้งของสแกมเมอร์เซ็นเตอร์ที่อยู่รอบชายแดนไทยค่ะซึ่งพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าเมื่อวันก่อนตนเองได้รับมอบหมายจากผบ.ตร.และจเรตำรวจให้ลงพื้นที่ไปรับตัวคนไทยที่กลับมาจากปอยเปตประเทศกัมพูชานะคะซึ่งกระบวนการคัดกรองพบว่า 13 คนเนี่ยมีหมายจับเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงคนไทยอีก 70 คนพบว่ามีการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีที่หลอกพี่น้องคนไทยพอตนลงพื้นที่ทราบข่าวจากตำรวจตม.ว่า 27 กรกฎาคม 68 เนี่ยมีคนไทยอีกกว่า 200 คนเลยนะคะที่อยากกลับประเทศไทยโดยทั้งหมดเนี่ยข้ามแดนผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานการออกนอกประเทศก็เลยต้องเดินทางกลับผ่านการคัดกรองในระบบนี้แต่ปรากฏว่าพอมีข่าวการหยุดยิงของ2ประเทศค่ะคนไทยกว่า 200 คนเปลี่ยนใจกลับไปทำงานต่อกับคุณผู้ชมกลับเข้าประเทศจริงๆเพียงแค่ 74 คนนี่ถือเป็นลางบอกเหตุนะคะว่าการทำงานหลอกลวงคนไทยของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะทางนี้พลตำรวจโทไตรรงค์นะคะบอกว่านักวิชาการต่างประเทศวิเคราะห์ว่าส่วนหนึ่งของเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างเข้มข้นส่งผลกระทบโดยตรงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กว่า 80% เนี่ยหลอกลวงประชาชนไปทั่วโลกแล้วก็อยู่ในฝั่งของกัมพูชาโดยแม้เหตุปะทะจะหยุดลงแต่สถานการณ์หลอกลวงยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นตำรวจไซเบอร์เดินหน้าปราบปรามต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะคือรอบวันทันข่าวค่ะ